วัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูนกกันนะคะ ว่านกตัวนี้มันคือนกอะไรนะคะ เห็นไหมคะ นกตัวนี้จะไม่บินจะอยู่กับคนตลอดเวลา เห็นไหมคะ แล้วเสียงนี้คือเสียงที่เวลาเขาร้องเวลากลางคืนนะคะ เห็นคะจะเดินมั่วเมี่ยมั่วเมี่ยอยู่กับคนไม่ไปไหนเลย ปกตินกเห็นคนแล้วจะบินนะคะ นกตัวนี้ยืนงง เรามาเดินไล่ตามนกกันนะคะ ว่านกมันจะบินไหมคะ เราไล่ตามนกไปเรื่อยๆดูสิคะว่านกจะบินเป็นไหมคะ สรุปแล้วมันก็ไม่บินนะคะ มันวิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่บินสักทีนะคะ เดินตามมาไกลแล้วนะคะ นี่นกมันก็ยัง ร้องแล้วนะคะ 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 อ๋อบิน บินแล้วก็ไปยืนนะคะ